มาเร็วเร็วเร็ว ไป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  มามามา เจอคู่อริ น้ำตก นี่อยากให้ดูตัวอะไร ตัวอีหยังนี่พี่น้อง มา ตัวอีหยังนี่ ตัวอีหยังนี่ เอ้ย จะสั่งแท้ อืม แต้มที่สามครับ แต้มที่สาม นี่ เป็นได เป็นได แต้มที่สามครับ แต้มที่สี่ แต้มที่สี่ แต้มที่สี่พี่น้อง พากันมาหาขุดอึ่งจ้า บรรยากาศการขุดอึ่งของเราวันนี้ ก็จะครึมๆฟ้าครึมฝน ถ้า ถ้าฝนลิ่นแห้งคักได้ขุดอึ่ง โอ้ย มัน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  เจ้าปะโท อืม อ่ะ โอ้ บู มา มันเด้ยามนี้มันมัน หอบแล้ว อืม น้องเอง โอ้ย เอาโชว์หน่อย โอ้โห จัดไปเลย
รับหนอไว้ งัดหนอให้ผัดเห็น
พุด
ดีเลยนะ เนี่ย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 
ตัวน้อยตัวน้อยอ้าวตัวน้อยก็เอา
ที่รอ
รอก็มี ไม่ได้บอก ได้ยัง ว้าว อันนี้ของเรา อันอันนี้โอ้โหอันนี้ของเยต้าอันนี้ของเยต้า ป๊าดก็เลยล่ะ มันเด้อยามนี้มัน อันนี้ของห้าว นี่มันมันมัน ได้กินแบบสะสมใจเลยบัดนี้ เป็นได